แนะนำวิธีการเชื่อมต่อ Apple CarPlay แบบไร้สายในรุ่น Honda Civic e:HEV RS นะคะ ขั้นตอนแรกลูกค้ากดตกลงก่อนนะคะ แล้วก็ให้ลูกค้าเลื่อนหา Bluetooth Audio นะคะ แล้วก็เชื่อมต่ออุปกรณ์ใหม่ กดที่มือถือนะคะ ไปที่การตั้งค่ากดเปิดบลูทูธนะคะ หาคำว่า Honda HFT นะคะ รหัสตรงการจับคู่ได้เลยค่ะ จะมีขึ้นมาให้เราอนุญาตรายชื่อและข้อมูล ขึ้นโชว์ให้เราอนุญาตเปิดใช้งาน Wi-Fi แล้วก็ CarPlay นะคะ แล้วก็กดอนุญาตได้เลย ที่หน้าจอก็จะมีขึ้นให้เราเลือกว่าเราจะตั้งค่าอุปกรณ์เป็นอุปกรณ์สำคัญหรือเปล่านะคะ ถ้าตั้งค่าเป็นอุปกรณ์สำคัญก็ติ๊กได้เลย แล้วก็กดใช้ได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะมีการยืนยันให้เราเปิดใช้งาน Wi-Fi ตัวรถนะคะ เขาจะมีถามอนุญาตสิทธิ์ในการเปิดใช้งาน Apple CarPlay นะคะ ก็กดอนุญาตได้เลยค่ะ เปิดการตั้งค่าระบบต่างๆ ก็กดตกลงได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าสิทธิ์ทั้งหมดนะคะ ลูกค้าก็กดยอมรับได้เลยค่ะ Apple CarPlay ของรุ่น Civic นะคะ จะมีแผนที่สามารถโชว์แผนที่ขึ้นที่หน้าจอวิทยุได้เลย ซึ่งเป็นแบบไร้สายค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจหรือว่าสงสัยตรงไหนสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อพวกเราได้ที่ AT Honda Group ทุกสาขานะคะ